มีด้วยเหรอ ไม่เห็นพี่ได้ข่าวเลยอ่ะ
เขาให้ได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ
ฟรีเหรอ ใช่ นี่มันใบแจ้งหนี้นี่ ตั้งแสนหนึ่งเออ พี่ก็โดนไปแสนหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนเธอวางก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะลองโทรไปตามที่ใบแจ้งหนี้ที่ให้มานะ
เธอทำใช่ไหม ตอบสิ ทำใช่ไหม มาซื้อข้าวเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม
เออผมมาหางานทำอะครับเจ๊
โอ้ร้านเจ๊ตอนนี้คนงานน่ะเต็มไปหมดเลย เจ๊ไม่รับหรอกนะช่วงเนี้ย
แต่ว่าผมทำได้ทุกอย่างเลยนะครับเจ๊แล้วอีกอย่างผมซื่อสัตย์มากด้วยครับเจ๊ แล้วผมเข้าทำงานเถอะนะครับผมมา มาไกลด้วยครับเจ๊ นะครับเจ๊
แล้วทำอะไรได้บ้างล่ะเราอะ
ได้ทุกอย่างเลยครับปัดกวาดเช็ดถูจะแบกของหนักก็ได้ครับ
ข้าวสารเนี่ยแบกได้มาเป็นกระสอบกระสอบแบบเนี้ย
อุ้ยสบายเลยครับเจ๊
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
เอาเป็นว่าทดลองงานก่อนสัก เดือนหนึ่งก็แล้วกัน
ขอบคุณมากนะครับเจ๊
แต่เงินเดือนเจ๊ให้ไม่เยอะนะ
ไม่เป็นไรครับขอได้งานทำก็พอแล้วครับ
เจ๊มีข้าวกลางวันเลี้ยง งั้นเดี๋ยวก็ไปหาหัวหน้าคนงานตรงนั้นละกันกำลังขนข้าวอยู่พอดีเลย
ได้ครับเจ๊
ไปไปช่วยเขาเลย
ได้ครับ
หนุ่ม
ครับเจ๊
เจ๊มีเรื่องจะคุยด้วยจ้ะ
ครับ
ตั้งแต่หนุ่มมาทำงานน่ะลูกค้าประจำเจ๊เยอะขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เจ๊จะเปิดสาขาใหม่ละ จะฝากหนุ่มดูแลสาขานี้นะ
ได้เลยครับเจ๊
จ้ะ
ผมจะทำให้สุดความสามารถเลยครับ
ได้แล้วก็ถ้ากิจการยอดขายดีกว่านี้นะเจ๊จะขึ้นเงินเดือนให้
ขอบคุณครับเจ๊
จ้ะตั้งใจทำงานล่ะ
สบายใจได้เลยครับ
ฝากร้านด้วยเจ๊ไปรับลูกก่อน
ได้เลยครับเจ๊เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เอ้าเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดี ซื้อข้าวสารหน่อยวันเนี้ย
เหมือนเดิมเลยนะครับ
เหมือนเดิมเลยจ้า
เออเจ๊ครับพอดีร้านผมเพิ่งได้รับข้าวสารอุดหนุนจากรัฐบาลให้มาแจกประชาชนฟรีอะครับ
มีด้วยเหรอ ไม่เห็นพี่ได้ข่าวเลยอ่ะ
อ๋อพอดีร้านผมเป็นร้านใหญ่ครับเขาเพิ่งส่งเรื่องมาเมื่อเช้านี้เอง
อ๋อเหรอ อืม
ยังไงครับเจ๊สนใจไหมครับ
อืม ก็ได้นะ
แต่ว่าผมต้องขอสแกนบัตรประชาชนไว้ก่อนนะครับ
เฮ้ยจะดีเหรอบัตรประชาชนเนี่ยนะ
เออเป็นหลักฐานยืนยันนะครับสำหรับรัฐบาลเขาเขาเขาให้ได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ
อ๋อเหรอ อืม อืมก็ได้
เรียบร้อยครับเจ๊ นี่ครับเจ๊
ขอบใจนะหนุ่ม ข้าวสารอุดหนุน
ขอบคุณนะครับเจ๊
พี่ไก่
อ้าวว่าไงนะ
นี่ว่าจะชวนไปวัดพรุ่งนี้ว่างปะ
ว่างสิไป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 แน่นอนเลย
อ๋อไปซื้อข้าวสารมาเหรอ
อ๋อข้าวสารเนี่ยเหรอพี่ไม่ได้ซื้อหรอกจำร้านหนุ่มได้ไหมร้านข้าวสารประจำเราอะ
อืมอืมอืม
วันนี้เห็นหนุ่มเขาบอกว่ามีข้าวสารอุดหนุนจากรัฐบาล นัดไปเอาสิฟรีนะถุงเนี้ยเอา
ฟรีเหรอ
ใช่เอาบัตรประชาชนไปใบเดียวเอง
จริงเหรอคะ
อืมไปสิข้าวดีด้วยนะ
หุย ต้องรีบไปละเดี๋ยวหมด
โอเค
งั้นไปกันนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาลาไปวัดนะ
ได้ได้ได้ไปจ้า
จ้าไปละพี่ไก่
เฮ้ย เอกสารเยอะแยะเลย เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย ใครเอามาวางไว้ให้เนี่ยสงสัยไมค์ เฮ้ย นี่มันใบแจ้งหนี้นี่ตั้งแสนหนึ่ง มันมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย เราก็ไม่เคยกู้หนี้ยืมสินที่ไหนนะเนี่ย ว่าไงนะ อะไรนะ มีใบแจ้งหนี้มาเหมือนกันเหรอ ฮะ ห้าหมื่น เออพี่ก็โดนไปแสนหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเธอวางก่อนนะเดี๋ยวพี่จะลองโทรไปตามที่ใบแจ้งหนี้ที่ให้มานะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอยากจะสอบถามเรื่องใบแจ้งหนี้อะค่ะ หอนี่
สวัสดีค่ะรับข้าวสารอะไร
อยู่พอดีเลย
อ้าว
คุณเป็นเจ้าของร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คุณทำอย่างนี้ได้ไงหลอกลวงพวกฉันเอาบัตรประชาชนฉันไปกู้หนี้ยืมสินเนี่ยเป็นแสนเนี่ยใครจะใช้
ดูของฉันหลายใบมากเลยนะ
ไม่ใช่นะคะร้านเราไม่มีเจตนาแบบนี้ค่ะ
นี่ ร้านคุณไม่ใช่เหรอที่บอกว่ามีข้าวสารอุดหนุน แล้วให้พวกฉันน่ะสแกนบัตรประชาชนไอ้รับไอ้ข้าวสารเนี่ย
ข้าวสารอุดหนุนอืม
ใช่
สแกนบัตรประชาชนใช่
ใช่
นม นม
นั่นไงคนนี้แหละ
นม ลูกค้าบอกว่าสแกนบัตรประชาชนแล้วมีอะไรเข้าทรงข้าวสารจากรัฐบาลอุดหนุนอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีนะครับเจ๊ไม่ใช่นะครับ
นายหนุ่มเนี่ยแหละ
กล้าเนาะ
วันนั้นฉันมาซื้อข้าวสารแล้วบอกฉันว่าวันนี้มีข้าวสารอุดหนุนจากรัฐบาลให้ฉันรับข้าวสารไหมแล้วก็เอาบัตรประชาชนฉันไปสแกนต้องมีแกเป็นคนเดียวเท่านั้นแหละที่เอาบัตรประชาชนฉันไปทำแบบนี้
เจ๊มั่วหรือเปล่าเนี่ย
มั่วอะไร บัตรประชาชนน่ะไม่มีใครกันง่ายๆหรอก
หนุ่ม เธอทำใช่ไหมเพราะว่าทั้งร้านเนี่ยมีเธอเป็นคนดูแลคนเดียวเนี่ยตอนที่
ผมไม่ได้ทำครับเจ๊
ทำค่ะ คนนี้แหละ
ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันคงต้องให้ตำรวจน่ะมาเป็นคนตรวจสอบแล้วล่ะ ผู้เสียหายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
ผู้เสียหายเหรอคะ
นั่นไง
หนุ่มเธอทำใช่ไหม ตอบสิ ทำใช่ไหม
ขอโทษครับเจ๊ขอโทษนะครับทุกคน คือพอดี
เธอรู้ไหมว่าเธอทำฉันน่ะทำร้านค้าฉันเสียชื่อเสียงหมดน่ะหมดปี้หมดแล้วร้านขายข้าวสารฉันเนี่ย
คือ
ฉันจะแจ้งความฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
เจ๊อย่าทำผมเลยนะครับคือพอดีแม่แฟนผมเขาเร่งรัดให้ผมแต่งงานนะครับผมก็เลยต้องทำวิธีนี้ครับ
แต่งงานแล้วโกงร้านแบบนี้เหรอฮะดูสิเนี่ยเดือดร้อนกันไปทั่วเลยเนี่ย คุณลูกค้าจะเอาไงดีคะ
คือ
ไม่ยอมความค่ะ ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วเนี่ยเอาบัตรประชาชนฉันไปทำปู้ยี่ปู้ยำเป็นหนี้เป็นสินเป็นแสนอย่างเงี้ยแล้วเธอจะให้ฉันทำยังไง
คือผมคิดว่าบัตรประชาชนเดี๋ยวนี้มันสแกนง่ายครับก็เลยทำวิธีนี้ไปครับเพื่อเอาเงินออกมาจะได้เป็นสินสอดไปขอแฟนนะครับ
เสียแรงที่ฉันไว้ใจนะ
ขอโทษจริงๆนะครับเจ๊
แล้วอย่างนี้หนี้สินทั้งหลายอ่ะที่มันเกิดขึ้นกับพวกฉันทุกคนเนี่ย พวกฉันเดือดร้อนอ่ะ ใครจะรับผิดชอบ
เดี๋ยวผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดเลยครับแต่ว่าผมขอเวลาหน่อยนะครับ ผมขอโทษจริงๆ
ยอมความไม่ได้หรอกค่ะ
ไปอยู่ในคุกในตารางก็แล้วกันฉันคนหนึ่งแหละที่ฉันไม่ยอมความอ่ะ
อย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับผมขอร้องนะครับ
คงไม่ได้มั้ง
ไม่ได้ค่ะ
เรียกตำรวจเลยดีกว่า
เรียกสายตรวจเลย
อุ๊ยนั่นไง
ได้ค่ะมาพอดีเลยค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะคุณตำรวจ
คุณตำรวจคะ
เจ๊
มาทางนี้หน่อยค่ะ
ขอร้องนะครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
ตำรวจมาแล้วโดนดีแน่
คุณตำรวจคะ
ฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทางร้านก็ไม่ได้ตั้งใจไม่คิดไม่ฝันจริงๆอ่ะว่าจากคนที่ไว้ใจได้กลายเป็นคนที่อันตรายที่สุด
ฉันเข้าใจนะคะคุณเป็นเจ้าของร้านคุณก็ไว้ใจเขาฉันน่ะซื้อของกับเขามานานฉันก็ไว้ใจเขาฉันถึงกล้าให้เขาเอาบัตรประชาชนไปสแกนไงคะ ฉันยังไม่ได้เฉลียวใจเลย แล้วตอนนี้ ทำยังไงอ่ะ ฉันต้องมานั่งรับใช้หนี้ที่ฉันไม่พวกฉันไม่ได้ก่อเลย เป็นเพราะบัตรประชาชนใบเดียวแท้ๆเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าคราวหน้าถ้าจะให้บัตรประชาชนใครคิดรอบคอบอีกสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ
ค่ะก็คงต้องอย่างนั้นนะคะแล้วตอนนี้ยังไงอะ รับใช้หนี้กันต่อไป ฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะ